ดอกไม้ธูปเทียนแพถวายความวงดุริยางค์บรรเลงเพลง
ราชอิสริยาภรณ์นะครับ
สำนักในสำนึกนะคะในพระมหากรุณาธิคุณ การจัดงานเฉลิมพระเกียรติอำเภอไทรโยคได้เดินทางมาถึง
ในช่วงที่ท่านประธานได้ลุกจากที่นั่ง
ปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพทุกขวินาศายะปริตังรูทมังคลา
ตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขระตะเตจันตลิเควิมา เน ทีเประเท ตัง จนิยานังเอตัมมะ เวรังอัตต มะเมตังวิหาร อรหังสัมมา สัมพุทโธเวชาจลสาวกสังโฆ โตตันเตชะสันตุสาปเทวตา
ขอเดชะฝ่าลองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นายณรงค์ไพศาลทักษิณ นายอำเภอไทรโยค ในนามของข้าราชการ
กองเกียรติยศ
พนักงานเจ้าที่ทุกฝ่าย
แถว
รวมทั้งประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่า
ตรง
ขอประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล ในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อายันตุโคนโต เทวสังคายโย ข้าแต่ฝูงเทพนิกร อมรพรหมินทร์ อมรินทราธิราช สักเค กาเม ซึ่งสถิตทิพยพิมานมาศเมืองสวรรค์ชั้นชกามาปจร
กองเกียรติยศ เทพดาบ
อีกทั้งเทพเจ้า อันมีมเหสวนศักดาเดช ซึ่งสิงอยู่ขอบเขตเขาจักรวาล และทั้งพระสยามเทวาธิราช อันตลิกเข วิมาเน อีกทั้งอากาศพิมาน ภูมิเทวดาเป็นอาทิ ทั้งท้าวทัตรส ท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬปัก ท้าวกุเวรุราช อีกทั้งเทพยดาอันศักดิ์สิทธิ์ ทรงมีอิทธิอำนาจ เป็นต้นว่า พระสยามเทวาธิราช พระหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์ เทพเจ้าอันสิงสถิตทุกประเทศเขตแคว้นแสนโกฏจักรวาล ทวีปน้อยใหญ่ ไตรโลกธาตุจงตั้งทิพยโสตเสวนา สดับฟังประกาศของข้าพเจ้า ซึ่งได้มาประชุมพร้อมกันในมงคลเขตสถานที่นี้ ล้วนมีจิตสมนัสปรารถนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศร รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณธรรมอันประเสริฐ พระองค์ทรงเป็นพระประมุขของชาติ และทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก มีพระราชหฤทัย ประกอบไปด้วยพระเมตตากรุณาอยู่เป็นเนืองนิจ ด้วยพระราชประสงค์จำนงหมาย จะให้ประชาชนทั้งหลายมีความเจริญร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้า เหล่าบรรดาข้าราชการพนักงานและประชาชนทุกหมู่เหล่า ระลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร จึงพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคลเพื่อถวายพระเกียรติในโอกาสอันเป็นมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาในวาระนี้ขออำนาจกุศลบุญราศีแห่งข้าพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้กระทำไว้ทั้งอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและเทวาภินิหารจงดลบันดาล ให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงพระเจริญมายุยิ่งยืนนานด้วยร้อยพรรษาปราศจากสัพพโรคาภัยพิบัติขอพระองค์ทรงดำรงสิริรัตน์พิพัฒนไพบูลย์พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาลด้วยจตุรพิธพรทุกประการจงประสิทธิ์ ชยาตุพระวัง ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยราชฤทธิ์ชนะศัตรูหมู่ร้ายทั่วเมธานีดล
กองเกียรติยศ ถวายความเคารพ พระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล
ชยมังคลัง ชัยมงคลดังกล่าวนี้ จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อดุลยเดชมหาราช หัวหน้าระวัง วัทยา
มหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรทุกประการเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
วุฒิ
สัพเพปูเรนตุสังกัปปา สัพพพุทธา